มีแกะพังรั้วไปฝั่งนู้นนะครับ
พังรั้วไปแล้วมาแล้ว
อ่า รั้วที่เราล้อมนู่นออกมาแล้ว
ลงมาแล้ว
รั้วที่เราล้อมแบบให้กินต่างหากอ่ะไม่ให้เอาไปกินข้างนอก เสาล้มแล้วอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นเสาใหม่อีกประมาณสามต้นนะครับโอ้โหเหลือกิน คือตรงนี้อ่ะตรงนี้ที่ล้อมตรงนี้มันมันมันที่จริงมันก็เยอะนะ ให้เหลือเฟือแต่ไอ้ที่เราล้อมฝั่งนู้นข้างนอกอ่ะ มันก็ที่เราเองนี่แหละแต่เรากักไว้ให้กินอีกต่างหากไงตรงนั้นหญ้ามันเยอะ ต้นกระชูดมันเยอะต้นกระชูดเยอะแล้วแกะอดไม่ได้เลยครับผม ออกไปเลยโอ้โห เรียกตัวมือเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มามา
ออกไปกี่ตัวล่ะ
ไอ้ที่ใหญ่ไปไหนวะ
โอ้โห ต้องไปตึงขึ้นไปนะ สุดยอดจริงๆ
อยากไปติดกัน
เออ มาแล้วมาแล้วมาเลย
มามา
แต่ตัวนี้ไม่ไปอ่ะ ชุดนี้ไม่ไป ชุดนี้ไม่ไปกินในตรงนี้
อยากกิน
คอกทะลุเลย เร็ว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  แล้วก็นึกว่าขึ้นไปบนโรงเรือนที่ไหนกินทะลุไปนู่นเลย
ขึ้นแบบทะลุออกโน่นเลย
จะกินผักกระจูดกัน เดี๋ยวให้กินสักพักก่อนงั้น โผล่มาแล้วล่ะโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว ต้องขึ้นนะถ้าไม่ขึ้นไม่ได้นะถ้าได้เคยออกแล้ว
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ตังเลย
หายเลยนะถ้าไม่ขึ้นนะ กลางวันเกิดเราไปธุระปะปังอ่ะแหกคอกตรงเนี้ย ต้องเคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อน มาเร็ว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 
เอ้าไอ้นี่ขึ้นไปเมื่อกี้ลืม
ฮะ
ไอ้นี่ขึ้นไปเมื่อกี้ลืม
เออ เดี๋ยวให้คาตัวสามไปด้วย โอ้โห แหกคอก เขาเรียกอะไรแหกคอกครับแหกคอก <laughs> โอ้โห เหลือเหลือแค่นี้ออกไปข้างนอกหมด ตามที่จริงหญ้าเหลือเฟือครับ ถ้าจะเดินกินน่ะ เรียกแล้ว มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว แกะถือว่าสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหาอาชีพอยู่มีที่รกร้างที่ดอนที่ทำนาทำไร่ไม่ได้ ก็ลอง เลี้ยงดูนะครับโทรปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สัตว์เศรษฐกิจจริงๆครับผม ปีหนึ่งให้ลูกทั้งสองครั้งนะครับ ระยะการตั้งท้องไวนะที่สำคัญเลยคือเป็นสัตว์ที่ตัวไม่ใหญ่มาก อ่ะหลายๆท่านก็อาจจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพออายุเยอะแล้วสัตว์ตัวใหญ่กินเยอะ อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับผมถ้าเรามีพื้นที่เราดูแลได้ไม่มีปัญหาก็ลองหันมาเป็นเกษตรกรคน ที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะดูนะครับผมนี่สำหรับที่แกะนะครับตัวไม่ใหญ่มากเลี้ยงง่ายกินน้อยโตไว ที่สำคัญขายง่ายมากๆครับ